ติดแบล็คลิสต์ออกรถกับ Eddy Smart Car ได้ไหม ออกได้แน่นอนนะครับ แต่ฟังเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขค่อนข้างจุกจิก ยุ่งยากวุ่นวายแน่นอนครับสำหรับกรณีลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์นะ จะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่มีนามสกุลว่า leasing ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ เป็นหน่วยงานนะครับที่ไม่ได้เป็นธนาคารนะอ่าเขาเป็นหน่วยงานที่ปล่อยเงินกู้นี่แหละอ่าสมมุติชื่อกอไก่ leasing ขอไข่ leasing ถ้ามีนามสกุลตามว่า leasing กลุ่มเนี้ยสามารถจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์ได้ แต่ฟังเงื่อนไขดีๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ต้องมีเงินออกรถไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะฮะ ต้องมีเงินออกรถ ห้าหมื่น บาทนะครับ อันดับที่สอง ดอกเบี้ยจะสูงกว่าปกตินะครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิ่งที่คุณจะเจอคืออะไรนะฮะ เงินดาวน์ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ และจะต้องจ่ายดอกเบี้ยที่แพงกว่าปกติถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ และข้อที่สามสำคัญมากๆเลยนะครับ จะต้องมีคนค้ำประกันนะครับ จะต้องมีคนค้ำประกันที่มีสินทรัพย์มาช่วยดูแลค่างวดรถคุณได้ ในกรณีที่รถคุณถูกยึดผ่อนไม่ไหวแล้ว เขายึดโฉนดคนค้ำทันทีเลยนะฮะ คนค้ำจะต้องมีสินทรัพย์ที่เขาสามารถยึดได้ในกรณีที่ลูกค้าที่เป็นคนซื้อหลักไม่สามารถซื้อได้ จึงเป็นเงื่อนไขที่ทาง Eddy Smart Car ไม่ค่อยนำเสนอลูกค้าว่าติดแบล็คลิสต์จัดจัดได้ไหม จริงๆมันจัดได้ แต่พอเราเสนอเงื่อนไขนี้ไปนะฮะ ต้องเตรียมเงินไว้ ห้าหมื่น ดอกเบี้ยแพงกว่าปกติถึง สาม บาทเลยนะครับ แล้วต้องการคนค้ำที่มีโฉนดที่ดินมีประวัติการผ่อนบ้านผ่อนสินเชื่ออะไรก็ตาม ดีมาค้ำประกันให้คุณ ฟังแล้วเป็นไง ฟังแล้วลมล้มหายตายจากกันไปเลยแน่นอนนะฮะ เพราะเงื่อนไขมันยุ่งยากมาก พอเรานำเสนอเงื่อนไขนี้ไปลูกค้าบอกว่าไปซื้อป้ายแดงดีกว่า คุณไปซื้อป้ายแดงหนักกว่านี้อีก เตรียมเงินไว้เลยนะครับ หนึ่งแสน บาทเป็นต้นไป แล้วก็ประกันชั้นหนึ่งก็ต้องบังคับจ่ายเองนะครับ เผลอๆเขาเก็บค่างวดล่วงหน้า สามถึงสี่ งวดเลย ไม่มีอะไรง่ายเลยสำหรับคนที่ติดแบล็คลิสต์นะครับ แต่ท่านอย่าท้อนะครับ ปรึกษาเรานะครับ เราก็จะมีวิธีนะครับสำหรับดูแลกลุ่มลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์ว่าท่านทำยังไงถึงจะซื้อรถได้ โดยที่ท่านไม่สามารถใช้ชื่อตัวเองได้นะครับ ยาวนิดนึงนะครับ แต่ดูให้จบได้ความรู้แน่นอนนะครับ กับ Eddy Smart Car นะฮะ ชื่อนี้ที่คุณไว้ใจครับ